สวัสดีครับ สวัสดีกับคอบอลทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจัดแนวทางคัดเน้นทั้งหมด สี่ คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมและพี่เข้มจะมาจัดให้ครับก็จะเป็นบอลโลกโซนยุโรปนั่นเองนะครับผมแต่อันดับแรกนะครับผมก็ฝากไว้อย่างหนึงนะครับใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับพี่เข้มทางเข้าดูหน้าช่องเลยนะครับเราไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับที่พี่เข้มจะจัดให้ก็ไปคู่ฮอลแลนด์ครับวันนี้ต้องเปิดบาร์ต่อแล้วกับเมียทางมอลต้าครับแน่นอนว่าคู่นี้ครับเป็นการเจอกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับผมยังไม่เคยเจอกันมาในเรื่องของศึกกระชับมิตรเองหรือจะเป็นในเรื่องของรายการบอลยุโรปก็เถอะนะครับผมก็ยังไม่เคยเจอกันมาเลยแต่แน่นอนว่าทางฮอลแลนด์เองนะผมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งชนะทางฟินแลนด์มาได้ครับด้วยสกอร์ถึงสองประตูศูนย์ครับในฟุตบอลเนชั่นลีกครับเขาก็แพ้กับทางสเปนครับก็ตกรอบไปนั่นเองนะครับแต่กลับกันกับทีมอย่างทางมอลต้าครับแข่งขันมาทั้งหมดห้าเกมหลังครับชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับเสมอไปสองครับและแพ้ไปสองเกมนั่นเองและในรายการนี้ครับเขาแข่งขันมาแล้วทั้งหมดสามเกมครับโดยการที่แพ้กับฟินแลนด์โปแลนด์และก็เสมอกับลิทัวเนียนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าในเรื่องของขุมกำลังครับทางฮอลแลนด์ดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับนำทัพมาด้วยเวอร์จิลฟานไดครับโคดี้กักโปโอ้โหเห็น line up แล้วก็ต้องบอกว่าทางฮอลแลนด์ดูดีกว่าเยอะครับแต่เรื่องของกระแสที่มันเปิดมาครับทางฮอลแลนด์วันนี้บังคับชนะถึงสี่ประตูครับเพื่อได้ยิ้มหวานแน่นอนว่ากระแสแอปเปิดมาแรงครับแต่กับการที่เล่นในบ้านตัวเองด้วยและมอลต้าเนี่ยมันมีความห่างชั้นมากๆครับกับการที่เขายังไม่ได้ชนะใครเลยแล้วไปเจอทีมที่มันมีความแข็งแกร่งขนาดนี้ผมมองได้เลยว่าทางมอลต้าเองก็น่าจะไปไม่รอดครับในการที่เจอฮอลแลนด์ในวันนี้สี่ประตูผมมั่นใจว่าทีมอย่างฮอลแลนด์จะทำได้อย่างแน่นอนครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองครับก็เป็นซานมาริโนครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกับเมียทางออสเตรียครับแน่นอนว่ากระแสก็เปิดมาเวอร์อีกแล้วสำหรับคู่นี้ครับโดยการที่ออสเตรียครับบังคับชนะสี่ประตูเนี่ยก็ต้องบอกว่าได้ยิ้มแค่มุมปากเองแน่นอนว่าทางทางซานมาริโนเองเนี่ยในการเปิดฤดูกาลมาในการแข่งขันนี้นะครับผมก็ยังไม่ชนะใครเลยครับไล่แต่การที่แพ้ไซปรัสมา สองศูนย์ ครับแพ้โรมาเนียมา ห้าประตูหนึ่งครับหรือจะเป็นการที่บุกไปแพ้บอสเนียอีกนะครับผมด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ครับฟอร์มโดยรวมดูมีความที่แย่กว่าอย่างชัดเจนครับอย่างกลางออสเตรียเองนัดล่าสุดเนี่ยเขาก็ชนะทีมอย่างโรมาเนียมาได้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ครับแต่แน่นอนว่าทีมอย่างทางออสเตรียเองเนี่ยเขามีในเรื่องของเกมลุกไม่ได้ดีจ๋าขนาดนั้นครับแล้วมาเปรียบเทียบกับกระแสที่มันเปิดมาครับที่กับการที่บังคับชนะถึงสี่ประตูเนี่ยผมมองว่ามันแอบดูเปิดมาแรงมากเกินไปหน่อยครับถ้าเปลี่ยนจากออสเตรียเป็นทีมสเปนหรืออังกฤษเนี่ยเปิดมาใน rate นี้นะครับผมมั่นใจว่าทำได้อย่างแน่นอนแต่ว่าออสเตรียตอนนี้นะครับผมในเรื่องของเกมลุกไม่ได้ดูหวือหวาขนาดนั้นครับและกระแสเปิดมาแรงอย่างนี้ผมมั่นใจว่าทีมของออสเตรียเองก็น่าจะจบได้ไม่ถึงครับเต็มที่ก็ชนะหนึ่งประตูถึงสองประตูเท่านั้นนะครับผมนัดนี้ขอมองไปที่ทางซานมาริโนไว้ดีกว่านะครับส่วนคู่ที่สามครับที่ผมจะจัดให้ครับเป็นทางฟินแลนด์ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกับทางโปแลนด์นั่นเองแน่นอนว่าคู่นี้ครับเป็นทางโปแลนด์ครับมี head to head ที่ดีกว่าครับในศึกกระชับมิตรครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นทางโปแลนด์ชนะไปได้ด้วยสกอร์ถึงห้าประตูต่อหนึ่งครับแต่ฟอร์มของทางฟินแลนด์เองนะผมในรายการนี้เนี่ยเขาก็ชนะทีมอย่างมอลต้ามาเสมอทีมอย่างทางลิทัวเนียนะครับผมและนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้ทาง ฮอลแลนด์มานั่นเองนะครับแต่ถ้ามองโดยรวมแล้วก็มาตรฐานก็ถือว่าดูระดับกลางๆเลยนะครับผมกับการกับทีมเยือนนะครับผมอย่างทางโปแลนด์เองแล้วนะครับผมนัดล่าสุดเนี่ยกระชับมิตรก็ชนะมอลโดวามาได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ ครับหรือจะเป็นการที่ชนะทางมอลต้ามา สองศูนย์ ครับชนะลิทัวเนียมา หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับจากที่เรามองแล้วครับในเรื่องของขุมกำลังครับทีมอย่างโปแลนด์ดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับและในเรื่องของกระแสทางโปแลนด์ครับวันนี้ขอเพียงแค่จบหนึ่งประตูทุกอย่างดูสดใสครับแน่นอนว่ากระแสก็แอบเปิดอวยไปที่ทางโปแลนด์มากกว่าอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามีในเรื่องของ FIFA Ranking ที่มันดีกว่าครับในเรื่องของตัวนักเตะที่มันดีกว่าและคุณภาพทีมและฟอร์มนั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าทางโปแลนด์เองก็มีกระแสที่มันดูน่ากดมากๆครับและวันนี้ทางโปแลนด์ขอเพียงแค่บุกไปคว้าชัยได้ทุกอย่างดูสดใสครับมั่นใจว่าวันนี้ทางโปแลนด์จะบุกไปชนะได้อย่างแน่นอนครับจิ้มไปที่ทางโปแลนด์อีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ที่ผมจัดให้ครับเป็นทางโรมาเนียครับวันนี้ต้องเปิดบานต้อนรับกับทางไซปรัสนั่นเองนะครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางโรมาเนียครับชนะไปได้ด้วยสกอร์ถึงสามประตูต่อหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็ head to head เนี่ยตั้งแต่เจอกันมาเนี่ยคู่นี้ครับเป็นทางโรมาเนียไม่เคยแพ้กับไซปรัสแม้แต่ครั้งเดียวครับเจอกันมาสี่เกมครับโรมาเนียชนะไปได้ถึงสามเกมครับแล้วก็เสมอเพียงแค่เกมเดียวแต่ฟอร์มของทางโรมาเนียเองนะครับผมแข่งขันในฟุตบอลโลกโซนยุโรปเนี่ยนะครับผมก็ชนะได้เพียงเกมเดียวคือชนะทีมอย่างซานมาริโนครับแต่แพ้กับออสเตรียครับแพ้กับบอสเนียนั่นเองนะครับแต่กับการกับทีมเยือนนะครับผมอย่างทางไซปรัสแล้วนะครับผมในรายการนี้เขาชนะไปหนึ่งนัดครับและแพ้ไปหนึ่งนัดโดยการที่แพ้กับบอสเนียครับแต่ชนะทีมอย่างซานมาริโนได้นะครับผมและนัดล่าสุดในศึกแชมเปี้ยนเนี่ยเขาเสมอกับทางบัลแกเรียมาด้วยสกอร์ สองสอง ครับแต่แน่นอนว่าในเรื่องของขุมกำลังและคุณภาพทีมนะครับผมโรมาเนียมันดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับกระแสก็อวยไปทางโรมาเนียอย่างเต็มตัวครับโรมาเนียบังคับชนะถึงสองประตูครับ FIFA Ranking เนี่ยก็ห่างกันถึงเจ็ดสิบลำดับครับและกระแสมันอวยไปที่ทางโรมาเนียอย่างนี้ผมก็ยังมั่นใจว่าทีมอย่างโรมาเนียครับกับการที่เขาเล่นในบ้านก็น่าจะเปิดบ้านถล่มทีมอย่างทางไซปรัสไปได้อย่างแน่นอนครับสองประตูมีเห็นครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางโรมาเนียอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมดสี่คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับตัวแรกครับให้มองไปที่ทางฮอลแลนด์ครับตัวที่สองครับให้มองไปที่ทางซานมาริโนครับตัวที่สามครับให้มองไปที่ทางโปแลนด์ครับและตัวที่สี่ครับให้มองไปที่ทางโรมาเนียนั่นเองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอีกอย่างนะใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวในการพี่เข้มทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ